ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันกี่ค่ำนะวันนี้ โยมวันกี่ค่ำแล้ววันนี้ เจ็ดค่ำนะเจ็ดค่ำเดือนเก้า ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันแม่แห่งชาตินะพรุ่งนี้ ก็เป็นวันที่ชาวไทยของเรา ได้ มีโอกาสระลึกนึกถึงคุณของ บุคคลผู้เป็นบุพการี เป็นมารดาเป็นบิดา โดยอาศัยวันแม่นี่แหละ เป็นเครื่องกระตุ้น อีกช่องทางหนึ่ง เพราะว่า บางครั้งบางทีการดำเนินชีวิตของ ญาติโยมทั้งหลายก็อยู่กับการ ประกอบสัมมาอาชีพ ในขณะที่ธุระภาระที่จะต้องรับผิดชอบเป็นไปอยู่ โอกาสที่จะระลึกนึกถึงใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษก็อาจจะ ไม่มีช่วงจังหวะเวลา แต่เมื่อใดก็ตามที่ปรารภวันสำคัญ ที่ บรรพบุรุษของเราได้ประพฤติสืบต่อกันมาไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญทางพระศาสนา หรือเป็นวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับบุคคลผู้เป็นพ่อของแผ่นดินแม่ของแผ่นดิน ที่คนไทยระลึกนึกถึงคุณของพระองค์ท่าน ก็อาศัย วันสำคัญนั้นๆได้ระลึกนึกถึงคุณของบุคคลผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเรา นี่ก็เป็นถือเป็นธรรมเนียมประพฤติปฏิบัติมาแต่โบราณกาล ก็เป็นข้อประพฤติที่ดีงาม แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณธรรมในจิตในใจของคนเริ่มเปลี่ยนไป ความกตัญญูเริ่มหมดไปจากจิตใจหรือจางคลายไปจากจิตใจของสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าความกตัญญูนั้นจะจางคลายไปจากบุคคลผู้เป็นมนุษย์เป็นเทวดา หรือเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉาน ความกตัญญูที่หมดไปจากใจของสัตว์ทั้งหลาย ก็จะเป็นเครื่อง ตัดขาด โอ้เสียงดังมาข้างในเลยนะครับ ในคราวที่ความกตัญญูขาดหายไปจาก ใจของสัตว์ทั้งหลาย คนก็เริ่มที่จะไม่เคารพบุคคลผู้เป็นบุพการีหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับบุพการี ก็คือการดูแลปฏิบัติรับใช้ ทำหน้าที่ของความเป็นลูกที่ดี ทำหน้าที่ของความเป็น ญาติที่ดีของบุคคลที่อยู่ในครอบครัวนั้นๆหรือเป็นพลเมืองที่ดีของ ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศ หรือของโลก ฉะนั้นคุณธรรมเมื่อขาดไปจากจิตใจของสัตว์ทั้งหลายก็จะเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายเกิดความเดือดร้อน อย่างเช่นปัจจุบันนี้ การปกครองของแต่ละประเทศก็มีความเกี่ยวข้องกับผู้นำประเทศนั้นๆถ้าผู้นำ ของประเทศใดมีคุณธรรม ผู้นำในประเทศนั้นๆก็จะนำความ ผาสุกนำความสงบให้เกิดขึ้น ในสังคมนั้นๆแต่ถ้าหากว่าคุณธรรม ไม่มีอยู่ในจิตในใจของผู้นำประเทศในประเทศนั้นๆก็จะมีการเบียดเบียนกัน การเบียดเบียนก็มีอยู่หลายวิธีเบียดเบียนโดย วาทกรรม เบียดเบียนโดยวิธีการกระทำ อันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็ต้องระมัดระวังในการ รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารใดก็ตามที่เรารับมาในช่องทางใดก็ตามแล้วเป็นเหตุให้ใจของเราเสียหาย ก็พยายามอย่า เสพกับ ข้อมูลข่าวสารนั้น เพราะ ข้อมูลข่าวสารที่เป็นปัจจัยแก่ความเสียหายของจิตใจ จะทำให้เราอยู่บนโลกใบนี้ยาก จะประพฤติปฏิบัติดีต่อบุคคลอื่นก็ยากจะทำให้ใจของเราเกิดความสงบสุขก็ยาก ดังนั้นการเจริญกุศล ด้วยการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาตามกาลอันควรนี้แหละ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ย ไม่เร่าร้อน ไปกับสังคมณปัจจุบัน และในวันนี้ก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์มากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง สืบเนื่องจาก มีโยม ได้ส่งข้อมูลมาให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการบรรยาย ธรรมของอุบาสกท่านหนึ่ง อุบาสกท่านนี้ได้มีการพูดถึงการบำเพ็ญบารมี กับการเจริญหรือการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นการกระทำหรือเป็นปฏิปทาที่แตกต่างกัน การบำเพ็ญบารมีนั้นจะมีได้ก็เฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ ตอนที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ แล้วก็มีการบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ที่เรียกว่าพุทธการกธรรม นะ ส่วนบุคคลเราอื่นที่ไม่ใช่พระโพธิสัตว์นะ ไม่มีการบำเพ็ญบารมี การอธิบายแบบนี้การบรรยายแบบนี้ก็อาจจะเป็นการบรรยายที่ทำให้คนได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้ ชาวพุทธของเรา เลิกล้มหรือไม่สนใจในการที่จะบำเพ็ญบารมี ฉะนั้นในวันนี้ก็เลยนำ พระโพธิสัตว์สามประเภทมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ประเภทที่หนึ่ง สัมมาสัมโพธิโพธิสัตว์ ประเภทที่สองปัจเจกสัมโพธิโพธิสัตว์ ประการที่สามสาวกสัมโพธิโพธิสัตว์ ก็คือผู้ที่จะตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่จะตรัสรู้ธรรมเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ที่จะตรัสรู้ธรรมเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือพระโพธิสัตว์สามประเภท ในคราวก่อนๆญาติโยมอาจจะได้ยินได้ฟังพระพุทธเจ้าสามพระโพธิสัตว์สามประเภทในฐานะที่พูดถึง พระโพธิสัตว์ที่จะบำเพ็ญบารมีเพื่อการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์นั้นก็มีสามประเภทเหมือนกันนะ พระโพธิสัตว์ประเภทปัญญาธิกะโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ประเภทสัทธาธิกะโพธิสัตว์ และก็พระโพธิสัตว์ประเภทวิริยาธิกะโพธิสัตว์ ถ้าพูดถึงปัญญาธิกะโพธิสัตว์สัทธาธิกะโพธิสัตว์และก็วิริยาธิกะโพธิสัตว์ ก็เป็นการกล่าวถึง บุคคลผู้ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ได้รับการพยากรณ์ในสำนักของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง พระโพธิสัตว์แต่ละพระองค์นั้นก็จะมีระยะเวลาในการบำเพ็ญบารมีที่แตกต่างกันออกไป การบำเพ็ญบารมีก็คือการทำทาน กุศลให้เต็มให้บริบูรณ์ การทำศีลกุศลให้เต็มให้บริบูรณ์ การกระทำเนกขัมมะกุศลให้เต็มให้บริบูรณ์อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการบำเพ็ญทาน บำเพ็ญศีลบำเพ็ญเนกขัมมะ ไม่ใช่เป็นไปเฉพาะบุคคลผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น บุคคลใดก็ตามที่หวังการตรัสรู้เป็นพระอริยบุคคลขั้นสาวก ก็ต้องบำเพ็ญทาน บารมีนั่นแหละให้เต็มให้บริบูรณ์ บุคคลที่จะ บำเพ็ญ บารมีเพื่อการตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า บุคคลคนนั้นก็ต้องบำเพ็ญทานบารมีเป็นต้นนั่นแหละให้เต็มไม่ให้บริบูรณ์ บุคคลที่จะตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลนั้นก็ต้องบำเพ็ญทานบารมีนั่นแหละให้เต็มให้บริบูรณ์ แต่การบำเพ็ญบารมีของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกก็ดีมีระยะเวลาที่แตกต่างกัน ฉะนั้นการบำเพ็ญบารมีแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ต้องอาศัย ความเข้าใจในการบำเพ็ญบารมี ในเบื้องต้นก็ต้องรู้ว่าบารมีคืออะไร บารมีก็คือนะ การที่ใครคนใดคนหนึ่ง ที่จะปรารถนากระทำพระนิพพานให้แจ้ง นะ และมีการ บำเพ็ญทานกุศลศีลกุศล ภาวนากุศล เพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานนั้น การที่จะให้ถึงฝั่งพระนิพพานนั่นแหละคือการยังบารมีให้เต็ม ฉะนั้นในวันนี้ก็จะนำ คำว่าสัมโพธิมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ว่าสัมโพธิเนี่ย ท่านมีการกล่าวไว้ว่าสัจจะสัมโพธิ สัจจะสัมโพธิสัจจะแปลว่าความจริงความจริงในที่นี้ถ้าเราพูดถึงอริยสัจสี่ความจริงในนี้ก็คือทุกขสัจ สมุทัยสัจ นิโรธสัจและก็มรรคสัจ การตรัสรู้สัจจะสี่เนี่ยมีอยู่ การตรัสรู้นั้นคือการรู้นั้นมีอยู่สองอย่าง ท่านใช้คำว่า สัจจะสัมโพธิเนี่ยการตรัสรู้สัจจะ มีอยู่มีอยู่สองอย่าง อภิสมยโตตถะ ตทัตถโต หมายความว่าตรัสรู้โดยการแทงตลอดตรัสรู้โดยการตรัสรู้เฉพาะในขณะนั้นคือรู้สัจจะในขณะนั้น กับบุคคลผู้มีความต้องการที่จะตรัสรู้สัจจะนั้น หมายความว่าก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระปัจเจกสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆ ต้องมีการตั้งความปรารถนา การตั้งความปรารถนาที่จะตรัสรู้สัจจะนั้นมีอยู่ก่อน เหมือนอย่างเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะมีความสำเร็จ ความสำเร็จในการกระทำนั้นๆก็ต้องมีความตั้งใจ โยม อยากจะให้ลูกหลานสำเร็จการศึกษา จบ อนุบาลจบประถมมัธยมอุดมศึกษา ได้รับปริญญาตรีโทเอก โยมก็ต้องมีความต้องการมีความปรารถนา เพื่อที่จะให้บุคคลนั้นๆ หรือบุคคลนั้นๆเองก็ต้องมีความมีมีความปรารถนาเพื่อที่จะให้สำเร็จการศึกษา เมื่อมีความปรารถนาคือตั้งเป้าหมายไว้ว่าตนเองจะเรียนให้จบปริญญาตรี เรียนให้จบปริญญาโทเรียนให้จบปริญญาเอกให้มีความเก่งเฉพาะทางเฉพาะด้านนั้นๆ ก็มีความตั้งใจไว้ก่อน แต่ในความตั้งใจนั้นยังไม่ใช่ความสำเร็จ เหมือนอย่างโยม ส้มใช่ไหม จะนวดนะก็ต้องตั้งใจก่อนนะเดี๋ยวจะไปเรียนนวดที่ไหนก็ต้องไปหาอาจารย์นวดนะ นะ ไม่ใช่ว่าอ้าว วันนี้จะนวดแล้วเฮ้ยมันเก่งขึ้นมาได้ไงโอ้โหเก่งขึ้นมาฉับพลันทันทีเลยมันไม่ใช่นะ และก็ไม่มีไม่ได้มีความชำนาญทันทีทันใด มีความปรารถนาก่อน เมื่อมีความปรารถนามีความต้องการเราจะเรียนวิชาชีพด้านนั้นๆความปรารถนานั้นนั่นแหละ ก็จะเป็นเหตุทำให้บุคคลคนนั้นดำเนิน ดำเนินวิธีการหรือข้อประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ถึงความชำนาญความสำเร็จในวิชาการแขนงนั้นๆแต่วิชาการในแขนงนั้นๆน่ะไม่ใช่วิชาการที่จะทำให้คนตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระสาวก แต่ความต้องการความปรารถนา ที่จะตรัสรู้ธรรมมันต้องมี วิธีการ ในการดำเนินไป ในบางที่บางแห่งก็เรียกว่าบารมี ในบางที่บางแห่งเรียกว่าพุทธการกธรรม ธรรมที่กระทำความเป็นพระพุทธเจ้าให้บังเกิดขึ้น พุทธะเนี่ยก็มีอยู่สามพุทธะสัมมาสัมพุทธะ ปัจเจกพุทธะและอนุพุทธะ สัมมาสัมพุทธะก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปัจเจกพุทธะก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้า อนุพุทธะก็คือพระอริยสาวกทั้งหลายที่ได้ตรัสรู้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นการตรัสรู้ สัจจะสี่ ด้วยการแทงตลอด จะมีได้ก็ต้องอาศัยความต้องการความปรารถนาที่จะบรรลุธรรม บุคคลผู้ตั้งความปรารถนาที่จะบรรลุธรรม มีความเกี่ยวข้องกับโพธิญาณบุคคลคนนั้นเรียกว่าพระโพธิสัตว์ โยมเข้าใจนะพระโพธิสัตว์เนี่ยอย่างโยมเนี่ยโยมปรารถนาที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานไหม ที่มาทำบุญแต่ละวันแต่ละวัน บางคนบางท่าน มีความต้องการให้ทานกุศล ศีลกุศลเนี่ยเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การบรรลุมรรคผลนิพพาน ทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ตั้งความปรารถนาไว้ แต่บรรลุหรือยังยังไม่บรรลุแต่เป็นจุดเริ่มต้น ให้ทานกุศลของเราให้ศีลกุศลของเราภาวนากุศลของเราเป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน เมื่อมีความปรารถนามีความต้องการในการบรรลุมรรคผลนิพพาน เราก็สามารถกล่าวได้ว่าเป็นโพธิสัตว์ แต่ไม่ใช่ สัมมาสัมโพธิสัตว์ ไม่ใช่ปัจเจกสัมโพธิสัตว์แต่เป็นสาวกสัมโพธิสัตว์ถ้าตั้งความปรารถนาว่าขอให้บรรลุ ตามพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งอย่างนี้นะเราชื่อว่าเป็นสาวกสัมโพธิสัตว์ เป็นได้ แต่บางคนบางท่านปรารถนายิ่งใหญ่ไปกว่านั้น ปรารถนาที่จะได้ตรัสรู้ธรรมด้วยตนเอง ไม่ต้องการฟังธรรมในสำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบรรลุตาม แต่มีความประสงค์มีความต้องการที่จะบรรลุ นะ เป็นพระ พุทธเจ้า โดยตนเอง แต่ว่าเป็นปัจเจกพุทธะ ไม่สอนใครละไม่สอนใครอยากจะรู้เองอยากจะตรัสรู้ธรรมเอง แต่ไม่สอนใคร รู้เฉพาะตน บุคคลใดที่ตั้งความปรารถนาในลักษณะเช่นนี้ บุคคลคนนั้นเมื่อได้ตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรมก็จะเป็นพระปัจเจกสัมโพ สัมโพธิ เป็นพระปัจเจกสัมโพธิสัตว์นะก็คือตรัสรู้ธรรมแล้ว ไม่สามารถที่จะสอนคนอื่นให้ตรัสรู้ธรรมได้ด้วย ท่านอุปมาบุคคลผู้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระปัจเจกสัมโพธิสัตว์ เป็นพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านี้ เป็นผู้ที่รู้สัจจะสี่ ด้วยญาณของท่านเอง แต่ไม่สามารถที่จะนำสัจจะสี่นั้นมาบัญญัติเป็นคำ เป็นโวหารให้คนอื่นได้รู้ตาม คือไม่สามารถที่จะนำสัจจะสี่นั้น มาบัญญัติโดยความเป็นขันธ์อายตนะธาตุสัจจะอินทรีย์เป็นต้น ให้คนอื่นได้ฟัง บอกกล่าวให้คนอื่นได้ฟังให้คนอื่นได้เข้าใจตาม นะคือรู้ได้เฉพาะตน อุปมาเหมือนกับ บุคคล ที่เที่ยวไปในป่าบุคคลเที่ยวไปในป่าเนี่ยโดยมากเขาจะเรียกพรานป่า พรานป่าก็อยู่ในป่า อาศัย การดำเนินชีวิตอาศัยอยู่ในป่า จะออกจากป่าก็ในคราวที่นำของป่ามาขาย จะเป็นเนื้อที่ตนล่าได้หรือจะเป็นของป่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็นำมาขายในเมือง พอมาขายในเมืองแล้วเนี่ย เมื่อตนเองมีความต้องการที่จะทานอาหารที่อยู่ภายในเมือง ที่มีรสชาติแปลกประหลาดออกไปจากที่ตนเคยกินที่อยู่ในป่า ก็นำเงินที่ตน ค้าขายได้มาจากการนำเนื้อสัตว์เป็นต้น ค้าขายก็ไปซื้อ อาหารอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นของคนเมืองนำมาบริโภค สมมุติว่าแกออกมาจากป่านะแกไปซื้อพิซซ่า เออ พอกินเข้าไปแล้วโอ้โหแกรู้สึกชอบใจพอใจ พอกลับไป หาลูกหาเมีย นะ แกก็อยากจะบอกนะว่าไอ้ไอ้นี่มันคืออะไร รสชาติมันเป็นอย่างไร หรือไอ้ลักษณะที่กินมันเป็นอย่างไร แกก็ไม่สามารถที่จะบอกกล่าวได้มันรู้ได้ว่าไอ้รสชาติแบบนี้มันมีอยู่นะ จากที่ตนเคยกิน เนื้อย่างเนื้อต้มเนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่ตนกินอยู่เป็นประจำ กับไอ้รสชาติแปลกใหม่ที่ตนได้กินในคราวที่ออกมาจากป่านั้นน่ะมันไม่เหมือนกัน รู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรเปรี้ยวหวานมันเค็มหรือมีรสชาติอร่อยอร่อยขนาดไหนอย่างไรรู้ แต่ไม่สามารถบอกได้ว่ารสชาตินี้เป็นอย่างนี้ รสชาตินั้นเป็นอย่างนั้น ลักษณะโดยประการนี้แหละที่เป็นข้ออุปมาอุปไมยให้ทราบว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า สามารถที่จะรู้สัจจะสี่ว่าทุกข์เป็นอย่างไร สมุทัยเป็นอย่างไร นิโรธเป็นอย่างไรมรรคเป็นอย่างไร แต่ไม่สามารถกล่าวสอนได้ว่าผู้ที่จะรู้ทุกข์ต้องมีวิธีการประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ ผู้ที่จะละสมุทัยต้องมีวิธีการประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ ผู้ที่จะกระทำนิโรธให้แจ้งต้องประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ ผู้ที่จะเจริญมรรคอบรมมรรคให้เกิดขึ้นเป็นไปต้องประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แต่ตนเองรู้วิธีประพฤติปฏิบัติ แต่ไม่สามารถแนะนำบุคคลอื่นให้ประพฤติปฏิบัติตาม เพราะว่าไม่สามารถที่จะยกธรรมเหล่านั้นแสดงโดยวิธีการว่าธรรมเหล่านี้เนี่ยต้องกำหนดรู้อย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าแม้จะได้ตรัสรู้ธรรมด้วยท่านเองด้วยพระองค์เอง แต่ถึงกระนั้นก็ไม่สามารถแนะนำบุคคลอื่นให้ตรัสรู้ตามได้ จึงเป็น โพธิ สัมโพธิอีกประการหนึ่ง เรียกว่าปัจเจกสัมโพธิ ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโยมพระองค์ตรัสรู้ โดยพระองค์เองด้วย และก็สอนธรรมให้คนอื่นได้ตรัสรู้ธรรมตามด้วย อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ที่อุรุเวลาเสนานิคม คือใน บริเวณ ที่อยู่ในเมืองอยู่ในตำบลอุรุเวลาเสนานิคมณปัจจุบันก็คือพุทธคยา ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ได้นำธรรมะนั้นไปกล่าวแสดงแก่ สาวกของพระองค์คือ พระัญญาโกณฑัญญะหนึ่งในพระปัญจวัคคีย์ห้า ก็ได้ฟังธรรม ในขณะนั้นได้เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคล เมื่อใดก็ตามที่พระ อัญญาโกณฑัญญะได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระโสดาบัน ก็ชื่อว่ามีสาวกเกิดขึ้น สาวกนี้ก็มีความหมายว่าเกิดในลำดับแห่งการฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดา จะเกิดขึ้นในคราวที่ฟังธรรมแล้วก็เจริญสมณธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอริยสาวก งั้นถ้าหากว่าเราในฐานะ ที่เป็นชาวพุทธ เมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็ขอให้เข้าใจว่าการบำเพ็ญบารมีหรือการ บำเพ็ญพุทธการกธรรม เป็นธรรมอย่างเดียวกัน การเพ็ญการบำเพ็ญบารมีก็คือการบำเพ็ญพุทธการกธรรมนั่นแหละ แต่เป็นพุทธการกธรรมของใคร คำว่าพุทธการกธรรมอย่างที่กล่าวไปคือธรรมที่กระทำความเป็นพุทธะให้เกิดขึ้น พุทธะมีกี่อย่าง สามอย่างคือสัมมาสัมพุทธะ ปัจเจกพุทธะ และสาวกพุทธะ พุทธการกะธรรมก็คือการทำสัมมาสัมพุทธะให้เกิดขึ้น การทำปัจเจกพุทธะให้เกิดขึ้นการทำสาวกพุทธะให้เกิดขึ้น แต่การทำให้เกิดขึ้นเนี่ยมีระยะเวลาไม่เท่ากัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะใช้ระยะเวลาในการบำเพ็ญบารมีเพื่อกระทำพุทธการกะธรรมให้เต็มให้บริบูรณ์ ว่าโดยได้รับการพยากรณ์มีอยู่สามบุคคลสามประเภท ปัญญาธิกะใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมี สี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป สัทธาธิกะ ใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมีแปดอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป วิริยาธิกะใช้เวลาบำเพ็ญบารมีสิบหกอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป แต่พระปัจเจกพุทธะเนี่ยไม่ได้บำเพ็ญบารมียาวนานขนาดนั้น ใช้เวลาบำเพ็ญบารมี สองอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป ถ้าหากว่าเป็นพระอัครสาวกที่มีฤทธิ์ทางด้านมีปัญญามากไอ้มี มีความพิเศษทางด้านฤทธิ์ที่มีฤทธิ์มากมีความพิเศษทางด้านปัญญาที่มีปัญญามาก อย่างพระสารีบุตรเถระพระโมคคัลลานะเถระ พระสารีบุตรก็เป็นผู้ที่มีปัญญามากพระโมคพระโมคคัลลานะเถระก็เป็นผู้มีฤทธิ์มากสองท่านนี้เนี่ยมีความพิเศษจากสาวกท่านอื่น ต้องใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมีหนึ่งอสงไขย ยิ่งด้วยแสนกัป นะ ส่วนสาวกที่มีความพิเศษ เป็นมหาสาวกอย่างเช่นพระอานนทเถระ พระกัสสปะเถระใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมีแสน แสนกัปนะ อัครสาวกหนึ่งอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป พระ นะมหาสาวกมีพระกัสสปะเถระเป็นต้นเนี่ยหนึ่งแสนกัปนะในการบำเพ็ญบารมีบุคคลที่ตั้งความปรารถนาเป็นพระ อุปถากพระเจ้าพุทธอุปถากเนี่ยก็ต้องบำเพ็ญบารมี เนี่ยหนึ่งแสนกัป การที่ใครคนใดคนหนึ่งจะบรรลุธรรมนั้นก็ต้องมีการบำเพ็ญบารมีมีทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมะบารมีเป็นต้นนั่นแหละ ฉะนั้นการบำเพ็ญบารมีให้เต็มหรือการบำเพ็ญพุทธการกะธรรมให้บริบูรณ์ก็คือ คุณธรรมประเภทเดียวกัน ญาติโยมบางคนบางท่าน ที่ได้ยินได้ฟังธรรม มีผู้บรรยายธรรมให้ฟังว่าการบำเพ็ญบารมีก็อย่างหนึ่ง การบำเพ็ญพุทธการกะธรรมก็อย่างหนึ่ง อย่างเราท่านทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ผู้ที่จะปรารถนา ที่จะบรรลุ โพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจึงไม่จำเป็นต้องไปบำเพ็ญบารมี คำพูดนี้ก็เป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่าญาติโยมท่านใด พระภิกษุสามเณรรูปใดได้ยินได้ฟังก็ควร พิจารณาหาข้อมูลที่ถูกต้องต่อไป เพราะในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เราก็ควรที่จะรู้ว่าทานถึงความเป็นบารมีได้ก็ต่อเมื่อ ทานนั้น ที่เรากระทำนั้นในคราวนั้นนั้น เป็นไปเพื่อเป็นเหตุให้ถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน เมื่อเราปรารถนาความพ้นทุกข์ปรารถนาการบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วให้ทานแต่ละครั้ง ทานนั้นก็ถึงความเป็นทานบารมี ศีลก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรารักษาศีลไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลอุโบสถศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของญาติโยมอุบาสิกอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณร ศีลเหล่านั้นที่เราบำเพ็ญให้บริบูรณ์เพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานศีลนั้นก็ถึงความเป็นศีลบารมี การออกบวชเป็นต้น ที่เป็นไปเพื่อการบรรลุ มรรคผลนิพพาน การออกบวชเป็นต้นนั้นก็ชื่อว่าเนกขัมมะบารมี นั้นขอให้เราท่านทั้งหลายในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็ขอให้พิจารณาใคร่ครวญว่า ธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังนั้นเป็นข้อที่ถูกต้องเป็นประการใด เพราะถ้าหากว่าเป็นความ ผิดพลาดของผู้นำเสนอหรือเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเราในฐานะที่ไปเสพคุ้นไปศึกษาเรียนรู้และถือปฏิบัติอาจจะทำให้ข้อประพฤติปฏิบัติของเราเสียหายได้ ฉะนั้นชีวิตของเรา เวลาที่เกิดความดี ก็เป็นไปด้วยอำนาจของการ ทำความดีของเรานั่นแหละ ชีวิตของเราในคราวที่เราได้รับความเสื่อม ก็เป็นตัวเรานั่นแหละที่เป็นผู้กระทำ แต่การทำดีหรือทำชั่วอาจจะมีบุคคลอื่นเป็นปัจจัย ในฐานะเป็นอุปนิสัยปัจจัยก็ขอให้ เลือกพินิจพิจารณาในการที่จะถือเอาตามบุคคลนั้น อย่างเช่นว่าบุคคลบางคนบอกว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องไปปรนนิบัติคำพูดนี้ก็เป็นคำพูดของพาลชนทั้งหลาย ถ้าหากว่าใครถือตามประพฤติปฏิบัติตามก็เป็นเหตุให้ตนเองคลาดจากบุญกุศลในการปรนนิบัติพ่อแม่อย่างนี้เป็นต้น ดังก็ขอให้บุญกุศลใดก็ตามที่ญาติโยมทั้งหลาย ตั้งใจกระทำไว้ด้วยดีแล้ว จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลายมีปัญญาในการพินิจพิจารณาในการประพฤติปฏิบัติ ธรรมสมควรแก่ธรรมให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง และในวันนี้ก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีในกุศลญาณของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญในการประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อใดก็ตามที่ปัญญาบารมีของแต่ละคนแต่ละท่านบริบูรณ์พร้อมมูล ก็ขอให้มีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ก่อนที่จะรับพรโยมก็นิมนต์ พระภิกษุสามเณรได้สวดมาติกานะครับปรารภการทำบุญอุทิศให้กับ บุพการีที่ได้ล่วงลับไป